ครับสวัสดีครับ วันนี้ผม ทีมงานมูลนิธิดรกรสุขเกษมนะครับ วันนี้ก็ได้ออกพื้นที่มาพ่น อาร์ ดี สองห้าหนึ่งให้กับชาวนาอีกหนึ่งท่านนะครับ พี่ชื่ออะไรครับ
วิสุทธ์ครับ
วิสุทธ์บ้านอยู่ที่ไหนเนาะ
มันแก่งหมู่ห้าครับ
ครับ วันนี้นาก็สี่แปลงเนาะ
สี่แปลง
กี่กี่ไร่ครับทั้งหมด
ยี่สิบหกไร่
อืม พี่ ปีนี้เพิ่งใช้เป็นครั้งแรก
ครั้งแรก
แล้วก็หนแรกเนาะ
หนแรกหนแรก
แล้ว
ดูเข้ามาใช้ดี
โอ้ได้เห็นของคนอื่นมา
เห็นของคนอื่นมาเขียวตลอด
เลยอยาก
ไม่มีไม่มีแดง
เลยอยากจะลองใช้ดูมั่ง
หลักลองใช้ดู
ว่าพอเห็นของคนอื่น
ใช่ใช่
เขียว เห็นคนอื่นได้ดีเขียวประหยัดปุ๋ยเนาะ
ประหยัดปุ๋ยประหยัดปุ๋ย
ครับประหยัดปุ๋ยประหยัดยาฆ่าแมลง
ใช่
ก็เลยลองมาใช้ดู
ลองลองลองปีแรก
ปีแรกเนาะ
ถ้าดีปีหน้าแล้วเอาต่อ
ใช่ <laughs> ใช้จริงเนาะเห็นจริง
เห็นจริง
เห็นของเขาแปลงข้างใน
นู้นของในมาแล้ว
แล้วก็ถามเขาว่าเขาใช้อะไรเนาะ
ใช่
เขาใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งก็เลยติดต่อทางทีมงานมาให้มาพ่นให้วันนี้เนาะ
ครับ
ครับเดี๋ยวอีกประมาณสิบวันเนาะมาพ่นรอบสอง
ครับ
ครับ นี่ข้าวพันธุ์อะไรเนาะ
ปทุมปทุม
อันนี้ปทุมข้าวได้กี่วันแล้วเนี่ย
เดือนก็ห้าวัน
นี่เดือนกับห้าวันเป็นข้าวปลูกเนาะ
ครับข้าวดำข้าวดำ
ข้าวปลูกข้าวดำก็เริ่มแตกกอละ
ใช่
อันนี้หว่านปุ๋ยไปกี่ลูกแล้วแป้งเนี่ย
ห้าลูกแล้ว
โอ้ห้าลูกแล้ว
นี่หนสอง
อืม เพราะไม่ได้ใช้ อาร์ ดี มาแต่ครั้งแรกเนาะ
เนอ
ถ้าใช้ตั้งแต่เริ่มต้นมาก็จะประหยัดปุ๋ยกว่านี้นะ
ใช่
ครับ นี่ก็ข้าวปทุมนะครับของพี่สุด บ้านแก่ง เดี๋ยว ความคืบหน้าเดี๋ยวก็งวดหน้ามาติดตามดูว่าข้าวจะเขียวขึ้นประมาณไหนอะไรประมาณไหนเดี๋ยว
ครับ
รอบหน้า
ครับ
เราก็จะมาถ่ายคลิป ให้กับ ชาวไร่ชาวนาคนอื่นได้เห็นเนาะว่าของพี่ ฉีดไปแล้วจะเขียวประมาณไหน
ใช่
แล้ว แมลงก็จะไม่มากวนอะไรประมาณไหนเนาะ
ครับ
ครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็มาติดตามของพี่สุดครั้งหนึ่งครับ
ทางชีวิตที่ยังเหลืออยู่ ยังต่อสู้ด้วยใจมั่นคง ผ่านมาแล้วที่เคยสับสน แต่ยังคงลุกเดินต่อไป จะทวงถามชีวิตกับใคร ตอบไม่ได้มันยังมืดมน แม้ชีวิตอับแสงสับสน แต่ยังคงมีคนที่เข้าใจ ไฟในใจ ไม่เคยหมดลง แต่ยังคง ลุกโชนมีพลัง แม้ใจเจ็บเหลือเกินต้องเดินบนเส้นทางตามความหวัง ความฝันของชีวิตเรา ทางชีวิตบนทางสายใหม่ ต้องตอบให้ได้ให้มันมั่นคง อยากให้ชีวิตพบใครสักคน เหมือนเงาตนก้าวเดินต่อไป ไฟในใจ ไม่เคยหมดลง แต่ยังคง ลุกโชนมีพลัง แม้ใจเจ็บเหลือเกินต้องเดินบนเส้นทางตามความหวัง ความฝันของชีวิตเรา ทางชีวิตบนทางสายใหม่ ต้องตอบให้